ตีเสร็จเด้งขานะลูกเด้งขาเข้ากลางเร็วๆนะเด้งขาเข้ากลางเร็วๆ ตีเสร็จเด้งขาเข้ากลางเร็วๆ เอายัง ไม่เป็นไรดีแล้วลูก เยี่ยมเอาเลย เอา นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สนามที่ 7 แมตช์ที่ 153 เอลียา เอกอนุกูลจากบ้านทองหยอดกับคุณณดาบุญเสนอจากสิงห์เอชเอสผู้ตัดสินคุณตุ้ม
นิดเดียวใหม่ เปาตีลึกๆหน่อยห้ามหยอดตีลึกๆ
สนามที่ 7 แมตช์ที่ 153 เอลียาเอกอนุกูลจากบ้านทองหยอดกับคุณณดาบุญเสนอจากสิงห์เอชเอสผู้ตัดสินคุณตุ้ม
เอาใหม่เอาใหม่ เยี่ยม เราสมาธิสมาธิซ้ายสมาธิหน่อยสมาธิหน่อย เด้ง สมาธิหน่อยสมาธิ เด้ง แรงแรง เอาใหม่ลูกสมาธิหน่อยสมาธิหน่อย แรง นิดเดียวแรงๆเลย แรง เป่าเป่า เป่าแรงแรงซ้ายขวาแรงแรงซ้ายขวา เนี่ยหยอดไป เป่าไม่หยอด ไม่หยอดไม่หยอดไม่หยอดตีแรงเดียว เป่าเป่าตบอย่างเดียวตบอย่างเดียว ตบอย่างเดียว โอ้ตบเข้ากลางดิ เอาใหม่เอาใหม่ ตบอย่างเดียว เปา ตบอย่างเดียวตบอย่างเดียวตีหลังลึกๆก็พอไม่ต้องตีอะไร เปาไม่ต้องหยอดนะตีหลังเดียว ตีหลังอย่างเดียวไม่ต้องตีลูกอะไรเลยหลังเดียวหลัง ไม่สุดอ่ะ ไม่แก้เลยอ่ะเปาเนี่ย บอกให้ตีหลังลึกๆเอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วดีแล้ว ไม่แก้มาเลยตีแบบเดิมเลย
สนามที่ 8 แมตช์ที่ 155 ธีรภพอนุกูลวิทยาจากฤาษีสอนแบบ
ตีให้เขาวิ่งดิลูก เอาทำไมตีเขาวิ่งตีอย่างนี้แพ้แน่นอนกลับบ้านเลย
กับภาวิทย์ทวีชัยจาก MS BADMINTON
ตีเขาวิ่งตีซ้ายลูกนึงขวาลูกนึง
ผู้ตัดสินคุณเบิร์ต สนามที่ 8
เวลาเขาสูงมาเปาสูงไปก่อนอย่าเพิ่งไปหยอด
อนุกูลวิทยาจากฤาษีสอนแบบ
ห้ามหยอดนะ ตบ
กับภาวิทย์ทวีชัยจาก
ตบกับเซฟ
MS BADMINTON ผู้ตัดสินคุณเบิร์ต
นักกีฬาในประเภทชายเดี่ยว 14 ปีนะคะ ผลคะแนนและสายการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมประกาศแล้ว นักกีฬาสามารถตรวจสอบสายการแข่งขันพร้อมกับจำเลขแมตช์ประจำตัวของตนเอง และเตรียมตัวที่จะลงทำการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีม ในประเภทมือชายเดี่ยว 16 ขอโทษค่ะ
เอาเลย
14 ปีนะคะ
เยี่ยม
จะเริ่มที่แมตช์ที่ 199 ค่ะ
สนามที่ 10 แมตช์ที่ 156 เศรษฐวุฒิ ลิ้มปัญญากุลจากบ้านทองหยอด
เปาแพ้ลูกหยอด
กับปณวีพิสุทธิ์ชินวงศ์จาก
เอาใหม่
GTBA ผู้ตัดสินคุณเมย์สนามที่
หลังเดียวด้านหลังเดียว
10 แมตช์ที่ 156 เศรษฐวุฒิลิ้มปัญญากุลจากบ้านทองหยอด
ตีไปเข้ามือเขาอ่ะ เอาใหม่
กับปณวีพิสุทธิ์ชินวงศ์จาก GTBA
หลังให้สุดตีหลังให้สุดอย่าไปลอยกลางคอร์ด
ผู้ตัดสินคุณเมย์
อย่าไปลอยกลางคอร์ด หลังให้สุด เปาตีหลังไม่สุด
สนามที่ 14 แมตช์ที่ 157 โจชัวจากสิงห์ HS BADMINTON คลับ กับชนะธรรมเจริญจากยูนิแม็กซ์ผู้ตัดสินคุณไก่ สนามที่ 14 แมตช์ที่ 157 โจชัวจากสิงห์ HS BADMINTON คลับ
โอ้ยตั้งท่าหน่อยตั้งท่าหน่อย
กับณัฐธรรมเจริญจากยูนิแม็กซ์
เปาอย่าเซดิตั้งท่าหน่อยตีหลังอย่างเดียวหลังอย่างเดียวออกออก
ผู้ตัดสินคุณไก่
ตีหลังอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้วตีหลังเดียว ระวังหยอด เอาหลังแล้ว ตีป้อนเขาทำไมตีฉีกเขาสิ บอกให้เล็งคน ตีป้อนเขาอะ ตีหลังเดียวหลังให้สุดถึงเส้นหลังเดียวไม่ต้องคิดอะไร เส้นหลัง เออ เส้นหลังด้านหลัง เออ
สนามที่ 6 BADMINTON
นั่นแหละตีอย่างเงี้ยตีอย่างนี้พอห้ามตีอย่างอื่นเลย
วังซือฉวนจากกันตพลจูเนียร์กับพัสวีวชิระ
หลังทุกลูกเปาหลังทุกลูกตีหลังทุกลูกห้ามหยอดตีหลังทุกลูก
เทียนชัยจากจันอดินแบดมินตัน ผู้ตัดสินคุณอะตอม On court 6 match number 158 Wang Sichuan from Kantapon Junior versus พัสวีวชิระเทียนชัย from จันอดินแบดมินตัน
หลังทุกลูกเปาหลังทุกลูก ตีหลังทุกลูกแรงๆ
Umpire อะตอม
โอ้ถอยมาอีกหน่อยดีตีแรงไป เอาใหม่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  หลังทุกลูกแรงเออ ไม่แรงไงเขาเลยตัดไง เมื่อกี้รับไปมันกลางคอร์ดไง หลังทุกลูกเลยคิดอะไรมาก